ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆจ้า โอ้ เอาครับ ลูกเข่าแล้วนี่ เอาเข่า เข่า โอ้ เปลี่ยนฮะ ลูกส้นครับ ท่าที่ 5 เป็นท่าที่ 6 ท่าที่ 6 ข้างเท้าด้านนอกครับ พอยอย่างนี้ฮะ ได้หนึ่งแต้ม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนครับ ไปเรื่อยๆฮะ หกท่า ต้องตีคะแนนให้ได้นะฮะ มากที่สุดตอนนี้สกอร์ของไทยนำอยู่ที่ 210 คะแนนนะครับ ส่วนของมาเลเซีย 139 ฮะ เวลายังเหลืออีก 4 นาที 15 วินาที ไป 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 อย่างน้อยก็ขอเป็นที่หนึ่งไว้ก่อน ในการจัดลำดับ อ๋อฮะ โอ้ย ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดจ้า ไทยจ๋า ไทยจ๋า อย่าหยุดจ้า ไปฮะ อย่าช็อตนะจ๊ะ เขาบอก